เฮ้ยรอดว่ะ โอ้รอดไปล่ะ เอาละครับทุกคนเรามาต่อ part 2กันดีกว่าสำหรับ Hollow Cocoon Part ที่แล้วเนี่ยออกกระทันหันเลยนะเพราะว่ากลัวจริงๆนะจริงเกมนี้น่ากลัวนะเว้ย เรามาต่อกับ save slot 2กันเลยก็คือตอนที่เราไปเอาไฟฉายใช่ไหมเรายังไม่เคยเห็นหน้าผีเต็มๆด้วย เริ่มเลย save แล้วใช่ไหม โอเคแอบก่อนก็ได้ ฝั่งไหนครับฝั่งไหนครับ อุ้ย อุ้ยชิบหาย หลบเลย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  เฮ้ยแต่รอบนี้มันไม่เห็นเราเว้ย เฮ้ย ดูอย่างนี้ได้เหรอ ไปแล้วไปแล้ว โหแอนิเมชันลากยาวมากแม่ โห บรรยากาศวิวสุดจริงว่ะเกมนี้ ค่อยๆไปนะ เข้าไปไหนแล้ววะ แต่รอบนี้เงียบเลย ไปไหนวะ เงียบเลยเว้ย อุ้ย ตกใจเงา เราต้องพยายาม คลานให้ได้ตลอด นี่ไงใช่ไหมไปฉาย ขอความช่วยเหลือ โอ้โหแต่ว่าไฟฉายนี่มันทำให้เรามองเห็นก็จริงแต่ว่า มันก็ทำให้เราโดนเจอง่ายขึ้นเหมือนกัน Better turn off แล้วจะมาทำไมวะ
助けを呼ばないと。
ไงก็ตามเราต้องโทรหาความช่วยเหลือ เปิดไปจะระเบิดไหมเนี่ย เอามันไว้ก่อนนะ ไอห้อง นี่ไง โทรเลยเปิดไฟฉายด้วย เร็วเร็วเร็วโทรโทรโทร
警察110番。
110เบอร์ตำรวจ1 1 0โทรหาตำรวจ
頼む頼む。
เร็วเข้าเร็วเข้าซิ
早く出てくれ。
รับซิ
はい。
สวัสดีครับ
もしもし。
สวัสดีตำรวจเอ้ยโอ้โหเดี๋ยว โอ้ย โอ้ย โอ้โหชัดเจนเลยรอบนี้ เว้ยเราวิ่งไปไหนอะ ให้ผมวิ่งไปไหนแล้วพี่ออกนอกบ้านเลยไหม โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ย วิ่งไปไหน อย่านะ อุ้ยไม่เห็นเนาะ อุ้ยอุ้ยอะไรวะ อะไร ขนลุกหมดแล้วนะเว้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ จุก ชิบหายแล้ว แม่งเอ้ยประตูไม่เปิด เอาเชี่ยทางตันเอา แล้วทำไงวะเนี่ย เดี๋ยวนะ ก่อนอื่นไปแอบก่อนไปแอบก่อนไปแอบก่อนเฮ้ยเหนื่อยเหนื่อยเหนื่อย โห เดี๋ยวถ้าพักเหนื่อยก่อน ถ้าเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเหนื่อยยาววิ่งไม่ออก โอ้โห นี่ไง restore stamina use ไม่ได้หรอทำไมอะ น่าจะหายเหนื่อยแล้วโอเค งั้นเราควรจะไปไหนอะหลังบ้านเหรอ นี่เป็นกุญแจที่เราไม่รู้ว่า คุณยายมีไว้ทำอะไร มันควรจะเป็นกุญแจอะไรล่ะ ใช่ประตู ที่ยายไม่ให้เราเข้าไหม งั้น ลองไปหลังบ้านดูก่อนแล้วกัน แต่มันออกไม่ได้นี่หว่า งั้นแสดงว่าก็ต้องมีทางเดียวแล้วปะ ก็คือไอ้ห้องนั้นแหละ ใช่ปะห้องนี้แหละ น่ากลัวอยู่นะ เปิด จะทำไงอะ มีทางไหนที่เรายังไม่ได้ไปดูอีกเหรอ ดูให้ครบเลยสินะ อาจจะมืดหน่อยนะทุกคน อาจจะมืดเล็กน้อย ออกไปข้างหลังได้ปะวะ เขาอยู่ข้างหลังปะเนี่ย อยู่เหรอ อยู่เหรอ อยู่ปะวะ โอ้แม่งโคตรน่ากลัวเลย เฮ้ย โอ้โห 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 มันอาจจะมีอะไรอยู่ตรงนั้นที่เราต้องไปแน่เลยอะ รอเขาเดินไปได้ไหม แอบพ้นไหมอะ พ้นไหม ถามใจเธอดู ต้องลองสักตั้ง โอ้เวน เฮ้ย รอดว่ะ โอ้ รอดไหมล่ะ รอดไหมล่ะ มีอะไรไหม เอ้า ไปไหนวะ โอ้โห โอ้โห โอ้ อะไรอะโป๊กเกอร์ ใช้ทำอะไร อ๋อ เป็นที่อะไรนะ ที่เคลียร์ถ่าน ได้มาแล้วแล้วไงต่อ โอ้ย ได้มาแล้วแล้วไงต่อล่ะ โอ้ย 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 ทำอะไรเนี่ย โอ้ย โอ้ย ขอโทษ ไม่ไหวแล้ว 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 ปิดยัดหน้าไปเลย ตามมันเร็วมากแม่ อู้เร็วมากแม่ ว้า คือนอกจากจะมา แบบว่า ตกใจสะดุ้งแล้วเนี่ยยังต้องมานั่งคิดด้วยนะว่าเราจะไปไงต่อ เอาละ มันต้องมีอะไรที่เรายังไม่ได้ดูหรือเปล่านี่หรอ ก็เรามีแล้วนี่อ๋อ ใช้ไม่ได้หรอ งั้นเราไม่ใช่กุญแจนี้เราต้องหา ล็อกเกอร์อื่น โอเคนางอยู่ข้างนอก ทางดีๆอย่าให้นางเห็น โอเค มีห้องไหนเรายังไม่ได้สำรวจให้มันครบปะวะ งั้นขอ save อีกสักรอบแล้วกัน
この札を見ていると気分が悪くなる。
ไอ้ยันนี่มันทำให้ฉันรู้สึกไม่ดีจริงๆ save ไปก่อนเถอะลูก นางเดินกลับมาแล้ว แล้วควรทำไงต่อ ใช่นี่เหรอ นี่ไงเราต้องดึงออกมาอะไรสักอย่างหนึ่ง กุญแจ dresser key อ๋อโอเค อ๋อโอเครู้แล้ว แต่ตอนนี้ไม่น่าดีแล้ว แต่ตอนนี้ไม่น่าดีแล้ว เขาตามมาไหม นี่อันนี้ dresser key yes มาปะวะ ไอชิบหายมาแล้ว เจออะไรเจอปากกาเจอดินสอ โอ้ยยาให้ยา มาไหมไม่มาเนาะ แล้วเอาไปทำอะไรเอ่ย ดินสอไม่ได้บอกเรานะ โอเคเราได้ดินสอมาแล้ว ยังมีอะไรอีกไหม Holy shit Holy shit มาไหมมาไหมมาวะ รีบๆออกไปเลย เฮ้ย ทีนี้เรามาไขคำตอบกันว่า จะเอาดินสอแท่งนี้ไปทำอะไร ลองไปโทรหาตำรวจอีกรอบหนึ่งไหม ไกลมาก เหมือนจะมาเหมือนจะมา โอหลี่เชด ยังอยู่ห้องครัว เหมือนจะออกไปแล้ว อ๋อเราน่าต้องมาทำอะไรข้างนอกหรือเปล่า ลองโทรหาตำรวจอีกสักรอบไหม
この人、母さんによく似てる。
รูปนี้น่าจะเป็นแม่ของผมเอง ดูให้ครบว่าต้องมานั่งเก็บตกอีก เปิดไฟได้บ่ อ๋อไม่ใช่ไฟ นี่ไง พวกนี้เรายังไม่ได้ดูหลายๆอย่างเลยนะ จดหมายจากเรา ตอนเป็นเด็กนะ ส่งมาหาตาเหมือนเดิม สวัสดีครับ ตาเป็นไงบ้าง หวังว่าตาจะยังแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ ตอนนี้ผมก็เป็นพี่ใหญ่ของโรงเรียนเลยนะครับ ทุกวันผมก็ไปเรียนอะไรเจ๋งๆมาเยอะเลยละครับปู่ อย่างการฝึกอ่านหรือการเรียนคณิตเนี่ยมันก็สนุกนะครับ แต่ว่าบางครั้งมันก็ยากเหมือนกัน หนูมีอะไรที่อยากจะขอถามปู่เหมือนกันนะครับ คือว่าปู่ช่วยซื้อชุดที่จับแมลงผมหน่อยได้ไหม แม่ผมเนี่ยไม่ยอมซื้อให้ผมเลย แม่เนี่ยเอาแต่บ่นว่า พวกมันน่ะไม่ใช่ของเล่นนะ เราไม่ควรไปจับมัน แต่เพื่อนๆในห้องผมอะเขามีกันหมดเลย มีแต่ผมเนี่ย อ๋อ แล้วก็เมื่อไหร่ตาจะมาเยี่ยมบ้านผมอีกล่ะ ผมยังไม่เคยเจอยายเลยนะ ผมเลยอยากลองเจอยายมากเลย นี่ต้องสนุกแน่ๆ แล้วใช้คำว่าวูดแบบวูดแบบไม้เลยนะ แล้วก็ทุกครั้งที่ปู่จะไปเนี่ย ผมเศร้ามากเลยนะครับ ผมถามแม่ตลอดเลยว่าเมื่อไหร่ปู่จะกลับมา แม่ก็จะบอกว่าปู่เนี่ยอยู่ไกลจากพวกเรา แต่ผมรอแทบจะไม่ไหวเลยนะครับ ที่จะได้เจอปู่อีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมเขียนจดหมายหาผมด้วยล่ะ จากมินาโตะ
納懐かしい。
น่าคิดถึงจังเลย
習いたてのひらがなで書いたんだっけ。
เป็นช่วงที่ ผมฝึกเขียน แล้วก็ส่งจดหมายหาปู่ ติดอะไรวะ เฮ้ย ตรงนี้ก็ ที่ซ่อน โอเค เฮ้ย ตรงนี้ซ่อนมันไม่น่าดีป่ะวะ เพราะว่าถ้าเราโดนไล่มานี่ก็คือ มันเห็นตั้งแต่ไกลแล้วอะ เว้นแต่ว่าเราจะปิดประตูอะ งั้นก็ปิดอะ ปิดไปก่อน ไฟนี่ก็เปิดไม่ได้วะ เราดูหมดแล้วเนาะ งั้นก็เหลือแต่หน้าบ้านแล้วแหละ นี่มันตัวเลขสำคัญเรา อย่าลืมมันล่ะ เลขอะไรอ่ะ แต่ว่ามันถูกฉีกขาดไปแล้ว มีรอย จางๆอยู่บนกระดาษ มองไม่เห็นนะไหนอ่ะ อ๋อ เราเขียนเติมไปเหรอ ได้ด้วยเหรอ 4017 เราก็ต้องกลับไปห้องนั้นเนาะ โอเค เอาละ ขากลับ จะเจออะไรบ้างยังไม่รู้ เขาไปฝั่งนั้นแล้วก็มาฝั่งนี้เด้ ไงล่ะ โอ้ยเวแล้วเวลาเวลาเวลา เวลาเวลา วิเสียงอะไรวะ เสียงเหมือนกระโจนปะวะ อุ้ยจูกได้นะ แต่แบบดูไอ้นี่จะฉลาดกว่าชาวบ้านเขา โอ้ชัดเจนเลยจ้ะ เฮ้ยอุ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 ้ย มีลุ้นนิดหน่อยนะนี่ นิดนึงนิดนึง มา จงแปรเปลี่ยนความกลัวให้เป็นพลัง และเราจะก้าวขาเดินต่อไป อย่างไร้ความกังวล เอาล่ะ 4017 4017 4 0 1 7 เปิดแล้ววะ เปิดออกดู เจอยังไม่ทันเปิดก็เจอแล้ว เปิดแล้วไป เปิดแล้ว ปิด ปิดแล้วล็อก ดัน โอ้ย ไปสิ รออะไรเราลุกเร็วๆ แม่งน่าหงุดหงิดจริง เอ้า แล้วมันก็ไม่ไล่ด้วยนะ
行ったか。
มันไปแล้วเหรอ แม่งเข้าหน้าต่างแน่นอน ใช่ไหม ใช่ไหม เอ้า
何なんだ
มันบ้าอะไรวะน่ะ
あの化け物は。
ไอ้สัตว์ประหลาดนั่น
絹さんも
คุณยาย
に襲われて。
ก็โดนไอ้นั่นทำร้ายมาเหมือนกันหรือเปล่า ใช่เหรอ แล้วยายทำไมไม่บอกอะไรเลยล่ะ ยาเต็มเลยวะ จดหมายจากหมอถึงคุณยายเรา ผมเขียนนี่มาเพื่อบอกคุณเกี่ยวกับผลการตรวจของคุณที่คลินิกเรานะครับ จากผลการตรวจด้วยเครื่องเอ็กซเรย์เราได้มีการตรวจพบว่าในสมองของคุณเนี่ย มีการติดเชื้อเป็นเรียกว่าอะไรเนื้องอก ซึ่งอาการที่คุณเป็นอยู่อย่างการปวดหัวหรืออาการหลงลืมเนี่ยก็น่าจะเป็นผลมาจากเนื้องอกในสมองนี่แหละ แล้วก็ประโยคสุดท้ายนี่คือเหมือนประมาณว่าต้องมารักษาโดยเร็วเหรอ อาการเนื้องอกเนี่ยเป็นสิ่งที่จะต้องรักษาอย่างทันที เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจะไปทำลายด้านความทรงจำหรือ พวกความทรงจำของยายเราเนี่ยอาจจะ ได้รับการกระทบกระเทือน แล้วยาแก้ปวดที่คุณทานอยู่เนี่ย มันเป็นเพียงแค่ตัวช่วยเบื้องต้นเท่านั้น ทางเราขอแนะนำว่าให้คุณเนี่ยไปติดต่อกับครอบครัวของคุณ และให้นัดกันมา พบที่คลินิกเราให้ไวที่สุด ให้มาผ่าตัดนั่นเอง โอเค แล้วนี่เป็นจดหมายจากยายเราถึงแม่ ขอบใจมากนะที่ส่งจดหมายมา พ่อกับแม่เนี่ยสบายดี แล้วมินาโตะคุงเนี่ยเข้าเรียนแล้วใช่ไหมล่ะ เวลาเนี่ยก็ผ่านไปเร็วเหมือนกันนะ เหมือนเมื่อวานเขายังเป็นเด็กอยู่เลย อาจจะเป็นเพราะว่าแม่เองก็น่าจะแก่ขึ้นแล้วล่ะ เหนือสิ่งอื่นใดเลย ความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้แม่ warm my heart ก็แบบ อบอุ่นหัวใจ แล้วก็เวลาลูกหิวน้ำเนี่ยก็อย่าลืมทำตามที่แม่บอกได้ล่ะ อาการนี้มันไม่ใช่ความผิดของลูกเลย ที่ปิดบังความจริงบางอย่างกับสามีของลูกไว้ แต่ลูกก็กลัวที่จะบอกเขาใช่ไหมล่ะ สามีลูกเนี่ยเขาเป็นคนที่ใจดีนะ แม่เองก็ยังไม่เคยอวยพรให้เขาเลย ยังไงก็ตาม ถ้าเมื่อไหร่ที่ลูกพร้อมที่จะบอกเขา แม่มั่นใจเลยว่าสามีลูกเนี่ยจะต้องรับในสิ่งที่ลูกเป็นได้ เฮ้ย เดี๋ยวนะ <laughs> อ่านผิดเลยตลอดที่ส่งจดหมายเนี่ยก็คือตาเรา แม่งเข้าใจเป็นยาย ก็งงอยู่ว่าทำไมยายพิมพ์มาดีๆ นี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วล่ะ จริงๆลูกก็เป็นห่วงใช่ไหมล่ะว่ายายเนี่ยอาจจะไม่ชอบหนู อย่างตอนนั้นเองที่หนูแต่งงานยายก็ไม่ได้เข้าร่วม แล้วก็ไม่แคร์ไม่สนด้วยว่าตัวเองจะกลายเป็นคุณยายแล้ว แต่ว่าตาก็สังเกตมาแล้วล่ะว่ายายเนี่ยก็เป็นแบบนี้กับทุกคนนะ แม้แต่ตัวตาเอง ไม่ว่าจะฝนตกพายุเข้าหรือไฟไหม้เนี่ย ยายเขาเองก็ไม่เคยคิดที่จะออกจากบ้านหลังนี้เลย มันก็จะยากหน่อยนะที่ทำให้ลูกเข้าใจนะ แต่ก็นั่นแหละ แม่หนูเขาก็ ดูไม่ค่อยเป็นคุณแม่หรือคุณยายที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะงี้ไงพ่อเลยเอาหนูเนี่ยออกจากบ้านนี้แล้วก็ไปอยู่ในเมือง จริงๆพ่อก็ยังรู้สึกผิดกับหนูอยู่นะ ที่พ่อเนี่ยจับหนูแยกออกจากแม่ จริงๆพ่อก็ไม่ได้อยากจะขอให้หนูไปให้อภัยแม่หรอกนะ แต่พ่อก็อยากให้หนูเข้าใจว่าที่แม่เป็นแบบนี้เนี่ยก็มีเหตุผลของเธอ พ่อดีใจมากเลยนะ ตอนที่สามีลูกเนี่ยชวนให้พ่อกับแม่ไปอยู่กับลูก ทำเอาพ่อน้ำตาซึมเลยละ บอกขอบคุณเขาด้วยนะ แต่พ่อก็มีอะไรที่ต้องสะสางกับบ้านหลังนี้อยู่นะ บ้านตระกูลมิยามะ เป็นบ้านตระกูลนามสกุลใครวะ ทีนี้เนี่ยพวกหนู3คนก็จะได้อยู่ได้โดยที่ไม่ต้องมีพ่ออยู่ข้างๆแล้วไงล่ะ พ่อก็เคยปล่อยยายไว้คนเดียวเหมือนกัน เธอเป็นผู้หญิงที่แข็งแกร่งมากเลยนะ พอเธอเริ่มแก่ลง พ่อก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเธอ อยู่ support เธอไปตลอด จำไว้นะลูก ลูกเนี่ยเป็นความภาคภูมิใจของพ่อมากเลย เมื่อไรที่หนูอยู่ในปัญหาหรือรู้สึกวิตกกังวล หนูยังสามารถพึ่งพ่อได้เสมอนะ จากตา ไซจิมิยามะ เอาแสดงว่ามิยามะนี่เป็นนามสกุลตาเรา โอเค รู้เรื่อง แสดงว่าเป็นอาการที่รักษาไม่หาย เป็น อะไรไม่รู้นะ ยายเราเป็นอะไรก็ไม่รู้ อุ้ย ออกได้เหรอ เอาจริงเหรอ ออกได้ก็ออกอ่ะ บ้านใคร
あれは
ออกเป็นที่เก็บของ
蔵か。
เปิด โอ้ย น่าจะเก่าเอามากๆละ โอเค ใช้กับกุญแจห้องนี้ เป็นกุญแจที่ตอนแรกเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใช้ทำอะไร แต่ว่าเราเข้ามาแล้ว เก่ากึก โอ้จดหมายจากคุณพ่อเราถึงคุณตา เป็นช่วงน่าจะเป็นช่วงหลังจากที่ แม่เราเสียไปแล้ว เหมือนพ่อเราแค่มาเล่าอาการเราให้ฟัง เพราะว่าเรามีอาการเหมือนแม่เลยชอบแบบหิวน้ำอะไรเงี้ย แล้วพ่อเราก็เพิ่งมาสังเกตทีหลังเหมือนกันว่า แม่เราเนี่ยก็เป็นอาการแบบนี้ เหมือนเพิ่งมาสังเกตจาก เราทีหลัง ซึ่งก่อนที่แม่เราจะจากไปเนี่ย พ่อเราก็ได้พยายามคุยกับแม่เขาแล้ว แม่ก็บอกแต่ว่ามันเป็นอาการที่ พันธุกรรมมาจากพ่อนะ แล้วเธอก็เอาแต่บอกว่าไม่ต้องกังวลไม่มีอะไรต้องเป็นห่วง
知らなかった。
นี่เป็นสาเหตุที่เรามักหิวน้ำตลอดเวลา
俺の喉の渇きは、
มันมาจากกรรมพันธุ์
じいちゃんや母さんからの
ที่มาจากแม่แล้วก็มาจากตาอีกที
遺伝だった。
นี่ไงแม่งกลับมาอีกครั้งว่ะ อะไรอะ เหรียญเยอะมากเลย12 22เหรียญ มาเล่นให้จบเลย มา รอบที่แล้วไม่ได้ รอบนี้ต้องเอาให้ได้ โอเค เทคเดียวผ่านได้ไหม ชอบเลย แม่ง สุดยอดว่ะ โอ้ย เลย อุ้ยเขาวาร์ปจากการคำนวณแล้วเนี่ย มา เอาเป็นว่าตู้นี้มันไม่เหมาะกับเรานะทุกคน เราปล่อยไป อุ้ย สุดยอดว่ะ เซฟทับไปเลยละกันนะ yes โอเค ทุกคน ไปต่อกัน part หน้านะ สำหรับ part นี้ก็ ถือว่า พอได้จุกพุงจุกผีได้ทราบเนื้อเรื่องต่อด้วยว่า ยายเราเนี่ยอาการเป็นยังไงบ้าง สรุปคือ เขาอาจจะเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะครับ สำหรับตอนต่อไปเราจะได้มาคลี่คลายปมว่า ไอ้ผีตัวนั้นนะมันเป็นใคร หรือยายเราเป็นอะไร หรือแม้กระทั่งอาการที่แม่เราเป็นหายอยู่แล้วเสียชีวิตไปเลยเนี่ย มันเกิดจากอะไรกันแน่ เราไว้มาติดตามชมกันต่อไปดีกว่านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามดูมากเลยครับ ขอบคุณครับ